วันนี้มีพอร์ตมาให้วิเคราะห์กันอีกแล้วนะครับ ผมเป็นแฟนเพจท่านหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ส่งมาเป็นพอร์ตลูกผสมนะครับ ระหว่างภาพถ่ายกับเวกเตอร์นะคนที่ดูอยู่นะครับ ก็ลองดูว่าปัญหาที่เขาเจอเนี่ยตรงกับของคุณหรือเปล่านะครับ มีอะไรที่เอาไปปรับใช้ได้เนาะ เขาส่งมาบอกว่า อยากได้คำแนะนำนะครับทำมานานและทิ้งไป ทิ้งไปรวมๆประมาณ สิบ ปี ลังเลกับการเป็น Exclusive ให้กับ Dreamtime ผลสุดท้ายเละหมด ห้า ปีมานี้ปั้นพอร์ตแฟนอยู่อ่า คือมีพอร์ตตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็ มาปั้นพอร์ตแฟน หลังๆหมดไฟ ภาพถ่ายไม่มีกลุ่ม ถ่ายเองไม่รุ่ง ส่วนใหญ่ขายได้แต่ภาพออกทริป อยากไปเวกเตอร์ก็ติดติดขัดขัดทำแล้วดูแข็งๆ โทนสีไม่เข้าใจลายเส้นขัดขัด อยากลองอีกสักครั้งช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ผมต้องการกระจกที่ไม่หลอกตานะครับแหมใช้คำซะ วิจารณ์ได้ทุกอย่างเพราะเอาตรงๆผมจะเกษียณอีกไม่ถึงห้าปีแล้วนะครับ อยากพัฒนาให้ได้สัก สองพัน เหรียญต่อเดือน เมื่อกี้ สามพัน เหรียญน่าจะเป็นรายได้รวมตั้งแต่ทำมานะครับ อันนี้คืออยากให้ได้สัก สองพัน เหรียญต่อเดือน ทำเวกเตอร์ทำเวกเตอร์แล้วมันไม่ได้ดังใจนะครับ ชอบงาน pay per cut ทำแล้วแต่ทำแล้วไม่โดนก็ออกจากแนวนะครับ อยากทำแบบไม่ต้องวิงเอฟเฟกต์ตะการตาอะไรมาก แต่อยากให้ตรงตลาดง่ายๆสบายตาแบบมินิมอล ทำแล้วดันมีเรื่ององค์ประกอบโทนสีที่ผมไม่มีพื้นฐานที่ดีไม่เข้าใจนะครับ อ่ะ อธิบายคำว่า อี เอ็กซ์ นิดนึงนะสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับ อี เอ็กซ์ ย่อมาจาก Exclusive บางเว็บเขาจะมีโปรแกรมนี้นะครับ Exclusive คือเป็นการส่งแบบผูกขาด มันจะมีผูกขาดแบบสองประเภทนะ เป็นแบบผูกขาดทั้ง Account กับแบบผูกขาด เฉพาะรายภาพนะครับ ผูกขาดทั้ง Account ก็คือเราสมัครเป็น Exclusive สำหรับเว็บนี้โดยเฉพาะ แลกกับการได้ค่าคอมมิชชั่นที่สูงขึ้นนะ สูงกว่าคนที่ไม่เป็น Exclusive นะครับนะแต่สิ่งที่คุณต้องเสียไปก็คือ คุณห้ามไปสมัครขายภาพกับเว็บอื่นๆ ส่งได้แค่เว็บนี้เว็บเดียวนะครับ กับอีกแบบนึงคือเป็น Exclusive รายภาพนะครับนะก็คือเวลาเราส่งภาพไปอ่าเขาจะมีให้ติ๊กนะครับว่าภาพนี้คุณจะส่งเป็นแบบ Exclusive หรือเปล่านะครับถ้าเราติ๊กไปปุ๊บภาพนี้ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นที่มากขึ้น เฉพาะภาพนะเฉพาะภาพนะครับ แต่ภาพนั้นน่ะ เราก็จะไม่สามารถส่งที่อื่นได้เหมือนกัน ในความเห็นส่วนตัวผมนะ จริงๆผมว่าไม่ไม่ควรสมัครเป็น Exclusive ไม่ว่าเว็บไหนก็ตามนะครับ ในยุคนี้นะในยุคนี้มันเสี่ยงเกินไปนะครับ เราทำภาพมาเสียเวลาทำภาพมาแล้วนะครับ ผมว่าควรจะกระจายให้ส่งขายได้ทุกที่ นะครับ จะ work กว่า เพราะแต่ละที่ลูกค้าเขาก็มีเขาเรียกว่ามีฐานลูกค้าที่มันแตกต่างกัน ภาพนี้ขายเว็บนี้ไม่ดีอาจจะขายดีกับเว็บอื่นก็ได้ เหตุการณ์แบบนี้มันเป็นเรื่องปกตินะ ส่งที่เว็บนี้โอ้โหแทบขายไม่ได้เลยไปอีกเว็บหนึ่งเป็นภาพติดป๊อป นะเป็นไปได้นะครับ การที่เราส่งไปที่เว็บใดเว็บหนึ่งอ่ะผมมองว่า ยิ่งถ้าไม่ใช่เว็บใหญ่นะ ยิ่งอันตรายนะครับ อย่างเว็บ Dreamstime เนี่ยผมว่า ในอดีตเนี่ยเป็นเว็บใหญ่ก็จริง นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าเขาเขาดูนิ่งๆไปหน่อย คือคือมาเรื่อยๆอ่ะนะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวา ไม่ได้มีอะไรที่มันแย่ลง นะครับเป็นแบบทรงเดิม ถ้าเป็น Exclusive สำหรับเว็บเว็บแบบนี้ผมว่ามันก็อันตราย เพราะว่า ก่อนหน้าเนาะมีมีอะไรอะที่ปิดไปมี Canstock ปิดไปนะครับ Dreamstime ก็ใหญ่ใหญ่พอที่ที่ยังอยู่ได้ แต่ผมก็มองว่าเขานิ่งเกินไปไง ถ้าคุณจะเป็น Exclusive อะผมมองว่า น่าจะไปเว็บใหญ่ๆ ไปเลยดีกว่าอย่าง Getty Image อะไรพวกนี้ แต่ก็ผมว่าก็ยังเสี่ยงอยู่ดีอ่ะ ปัจจุบันตอนนี้อะไรมันมันมาเร็วไปเร็วมาก ของผมเนี่ยจะชอบวางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใส่ไข่ไว้ในตะกร้า <laughs> หลายๆใบ นะครับเขาจะนิยมพูดกันเนาะสายสายลงทุนหุ้นอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตเจ้าของพอร์ตมาแล้วนะครับผมนะก็ โชว์ภาพ ให้ดูบ้าง สองสาม ภาพอะไรเงี้ยแต่จะไม่บอกชื่อพอร์ตนะครับไหนดูซิเป็นยังไง นะครับเข้ามาดูในพอร์ตแล้วก็ยังมีอยู่ไม่เยอะนะ จะแนวไหนก็ตามเรื่องจำนวนเนี่ยสำคัญมากกับการมีผลกับยอดโหลด ไม่ใช่แค่คุณภาพอย่างเดียวนะครับ ยังไม่ถึง สามร้อย ภาพด้วยซ้ำเลยนะครับเอ่อเป็นเป็นแนวแบบท่องเที่ยวเนาะส่วนใหญ่ที่เห็นภาพถ่ายจะเป็นพวก outdoor มากกว่า กิจกรรมอะไรบางอย่างนอกบ้าน มีเวกเตอร์ผสมอยู่แต่แต่น้อยมากนะ น้อยมาก เพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกครับที่เวกเตอร์คุณแทบไม่ค่อยมีโหลด <laughs> นะ คือภาพเนี่ยของคุณมันเน้น outdoor เยอะไปหน่อย เออนอกจากเรื่องจำนวนแล้วนะ ลองปรับให้เป็นการถ่ายแบบ จัดจัดไฟถ่ายบ้างได้ไหม ไม่บ้างหรอก มันต้องใช้เยอะแหละ ภาพที่แบบเหมือนกับถ่ายในในสตูดิโออะครับ มีการจัดแสงจัดไฟแล้วก็ฉากหลัง นะก็จะเป็นพวก isolate ใช่ไหมครับ เป็นฉากสีขาว ฉากสีฟ้าอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็พยายามให้เน้นคอนเซปต์ที่เอาไปใช้ในเชิงธุรกิจ ได้เยอะ เพราะว่าบางภาพที่ผมเห็นเนี่ย คือถามว่าสวยไหมมันก็สวย แต่มันมีการเอาไปใช้เนี่ยมันไม่ไม่ค่อยหลากหลาย คือบางภาพมันดูเหมือนกับไปเที่ยว ไปเที่ยวแล้วเราก็อ่ะให้ไปยืนใกล้กับดอกไม้อ่ะ แล้วก็ถ่าย คือบางภาพมันเป็นเป็นแนว snapshot มากไปอะครับ มันไม่ได้เอาเอาไปสามารถเอาไปใช้ในเชิงธุรกิจได้ แบบกว้าง ขอยกตัวอย่างภาพนี้นะ เดี๋ยวผมจะเบลอหน้าให้แล้วกันเนาะ เนี่ยอย่างภาพเนี้ยมันเหมือนกับเราไปเที่ยวแล้วเราถ่ายกันเล่นๆแค่นั้นเองครับ เออแล้วภาพลักษณะเนี้ยมีเยอะ ซึ่งผมมองว่าเวลาเราถ่ายภาพหรือเราวาดภาพออกมาเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่ามันเอาไปใช้ในธุรกิจไหนได้ อ่า ต้องตอบตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าตอบได้แสดงว่าเราเข้าใจเรื่องบริบทของการถ่ายภาพขาย มันจะไม่มีโหลดเลยเหรอภาพแบบนี้มันมี แต่ว่าด้วย volume ลูกค้า volume ของบริษัทองค์กรที่เขาจะเอาภาพนี้ไปใช้งานในเชิงธุรกิจอ่ะ คุณว่ามันจะมีอะไรบ้างอ่ะ นึกยากใช่ไหม เออ มันยาก อาจจะได้ในมุมที่ว่า เอ่อ เอาไปใช้ในมุมของบทความ บทความท่องเที่ยว บทความเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบ เอ่อ รีแลกซ์ สบายๆ มันก็อาจจะได้นะครับ แต่ผมว่ามัน มันก็ไม่ได้มี volume ที่มันเยอะจนเห็นผล แต่บางภาพก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีนะครับ อ่า มีอย่างภาพใบไม้อยู่บนมืออย่างเงี้ย ใบไม้อยู่บนมืออะไรประมาณนี้ เราจะเห็นกันได้บ่อยใช่ไหม ภาพ stock photo นะครับ อย่างเงี้ย มัน มันก็เหมือนกับเรา เราไปถ่าย ถ่ายเล่นๆกันนะครับ ถ่ายไปเที่ยว คือมันมองในมุมที่จะเอาไปพลิกใช้ประกอบในธุรกิจอย่างอื่นอ่ะ มัน มันยากนะครับ อ่า ลูกค้าอาจจะเลื่อนผ่านไปเลยโดยที่ไม่ต้องคิด ถ้าเขาไปเจออีกภาพหนึ่งที่ถ่ายคอนเซปต์เดียวกันนะ แต่เป็นภาพแบบนี้ อ่ะ ลองดูนะอ่ะ อย่างภาพนี้ก็เหมือนกันนะครับ คือถ้าเราจะ ถ้าเราจะสื่อถึงว่าเราไปเที่ยวใช่ไหม เราไปเที่ยวแล้วเราอยาก อยากให้เห็นสื่อถึงการแบบสดชื่น เอ่อ มาถึงแล้วสถานที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมคิดว่าน่าอาจจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมมองหน่อยนะครับ แล้วก็พยายามอย่าให้ฉากหลังเนี่ยมัน มันค่อนข้างรกนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยมในการเอาภาพที่ฉากหลังรกๆเนี่ยเอาไปใช้ต่อนะครับ เพราะว่ามันตัวแบบเนี่ยควรจะดูเด่นที่สุด แล้วก็ถ้าฉากหลังรกแล้วเอาไปใส่คอนเทนต์เนี่ยมัน มันจะดูไม่ ไม่ค่อยโอเคนะครับ ดูไม่ดึงดูด เอ่อ เลือกแสงเช้า แสงเย็นอะไรอย่างเงี้ย ให้มัน ให้ภาพมันดูมี มี dynamic หรือว่าถ้าจะเอาแสงแบบธรรมดา soft ๆเลยเนี่ย มันก็ เอ่อ ต้องเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ ต้องเปลี่ยนมุมมองดูละ เวลาลูกค้ามาดูพอร์ตอย่างเงี้ย อ่ะ ผมดูอย่างเงี้ย มันเลยแบบเหมือนกับดูกลืนกันไปทั้งพอร์ตนะครับ มันไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเป็นพิเศษที่ต้องให้แบบให้หยุดดู เอ้ย เออ ภาพนี้อะไรอย่างเงี้ย อย่างบางภาพที่เป็นคอนเซปต์เรื่องของใช้แบบใส่หมวกก่อสร้าง หมวกวิศวกรนะครับ แล้วก็ไปถ่ายที่ตู้คอนเทนเนอร์อะไรพวกนี้ อันนี้โอเคเป็นคอนเซปต์ที่ที่ดี เหมือนกับไม่ได้ ไม่ได้เป็นภาพที่แบบเจอแล้วแบบถ่ายไปเรื่อย เจอแล้วถ่ายไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันมีมีเป้าหมายในการถ่าย มีคอนเซปต์ภาพถ่ายที่มันชัดเจนนะครับอ่ะอย่างภาพนี้โอเคนะครับ คือคือเจาะเป็นคอนเซปต์แบบชัดเจนไปเลย ถ้าเห็นภาพนี้รู้เลยว่าเอาไปใช้เกี่ยวกับอะไรใช่ไหมอ่าอย่างผมดูภาพในพอร์ตภาพนี้เป็นภาพ พ่อแม่จูงลูกอยู่นะครับ อันนี้สวยวางวางภาพดีนะครับ คอนเซปต์ดีนะแต่มาตกมาตายเรื่อง keyword อีกแล้วครับท่าน keyword ด้วยแล้วก็ เรื่องของการใส่รายละเอียดภาพนะครับ ไม่ได้ใช้คำซ้ำกันก็จริงแต่ว่าขาดคำสำคัญ มีคำว่าพ่อมีคำว่าแม่ มีคำว่าลูกโอเค แต่อย่าลืมว่าอันนี้มันเป็นภาพครอบครัวนะครับภาพครอบครัว key อะไรที่สำคัญ Family ไง เนี่ยเรามีคำว่า sunset มีคำว่า summer พวกนี้เราใส่เข้าไปได้แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ส่วนสำคัญในภาพมากซะทีเดียวกันด้วยซ้ำนะครับคำสำคัญจริงๆก็คือ family ถ้าเอาคำว่า family นะลองลองดูนะแทรกเข้ามาหน่อย ตำแหน่ง ตำแหน่งที่อ่านแล้วไม่ไม่ประดักประเดิดอะนะอาจจะขยายความด้วยคำว่าท่องเที่ยวอ่าเห็นไหมคำว่าท่องเที่ยวก็ไม่มีอ่า family อ่า travel อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ vacation ก็ได้เห็นไหมเป็นคำสำคัญทั้งนั้นเลย แต่ว่าไม่มีนะครับคำว่าชายหาดมีไหมมันเป็นชายหาด ควรจะมีคำว่า beach เห็นไหมก็ไม่มี เพราะว่าคุณไปมองว่าคุณเน้นคำว่าพ่อกับแม่แล้วก็ลูก แต่สถานที่อ่ะ สถานที่มันเป็นชายหาดมันเป็นทะเลใช่ไหม ลูกค้าถ้าลูกค้าต้องการภาพครอบครัวใช่ไหม ครอบครัวไปเที่ยว ไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยอ่ะเขาก็จะพิมพ์คำว่าอะไร family ใช่ไหมครับ อาจจะไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องมีพ่อมีแม่มีลูกก็ได้ เพราะว่าถ้าเขาหาคำว่า family มันก็จะออกมามีพ่อมีแม่มีลูกเหมือนกัน นะครับ แต่ใส่คำว่าพ่อแม่ลูกอันนี้ถูกแล้ว นะแต่คำว่า family สำคัญมากนะครับ ไปทำอะไรอยู่ สถานที่ไหนเป็นชายหาด ทะเลไม่มีเห็นไหมมันเป็นภาพลักษณะไหน เป็นภาพแนวท่องเที่ยวก็ควรจะใส่คำว่า travel ใส่คำว่าอะไรอ่ะอาจจะวันหยุดพักผ่อนก็ได้ vacation เสียดายนะไม่มีคำสำคัญหลายคำเลย ใครทำอะไรที่ไหน เป็นภาพแนวไหนประเภทไหน นะพยายามใส่ keyword กลุ่มคำกลุ่มพวกนี้หยอดหยอดลงไปแทรกลงไปอ่าแล้วก็มีการส่งภาพเวกเตอร์มาให้ดูด้วยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมเปิดแรกเลยนะครับ คุณอย่าวาด object ติดขอบแบบนี้ ใครที่ชอบวาดแบบนี้ดูไปด้วยเลยนะครับ ติดขอบแบบนี้เวลาลูกค้าเอาไป crop หรือว่าจะเอาไปแก้ไขเนี่ย มันไปต้องไปเป็นภาระลูกค้าเขาอีกนะครับคือถ้ามันถูกตัดไปครับมันจะภาพมันจะเสียสมดุลไปเลยพยายามทำให้ไอตัว อันนี้เป็นภูเขาใช่ไหมครับพยายามเติม ถมดำนะเลื่อนภูเขาให้มันสูงขึ้นมา เนี่ยประมาณนี้ นะครับแล้วเวลา crop เนี่ยมันจะ เนื้อหาของภาพอะครับ มันจะไม่เสียหาย อันนี้มันเป็นภาพแนว silhouette เนาะอ่าผมคร่าวๆให้ดูนะ ดูดีกว่าไหม อ่า นะครับอันนี้เป็นหลักการพื้นฐานในการในการออกแบบเลยครับ อย่าให้มันติดขอบมากเกินไปนะแล้วก็สำคัญเนี่ยของภาพนะครับนะไออย่างไอตัวเนี้ยมันควรจะมาอยู่บริเวณนี้ อยู่แบบนี้มันจะดูกักกัก จะกลางก็ไม่กลาง ถ้ากลางก็เอาให้มันกลางเลยครับ แต่ตรงนี้มันกัก นะถ้าคุณเลื่อน ถ้าคุณเลื่อน อ่าถ้าคุณเลื่อนมาอย่างเงี้ยนะมันจะดูโอเคกว่าและเอาไปใช้งานได้ได้ยืดหยุ่นกว่าเพราะว่า ถ้าคุณเว้นสเปซไว้ให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าเขาจะรู้เลยว่าตรงกลางเนี่ยเขาจะใส่อะไร ใส่คอนเทนต์ใส่อะไรสักอย่าง หรือถ้าคุณจะให้มันอยู่ริมคุณก็ให้มันมุมเดียวไปเลยก็ได้ครับ ยกตัวอย่างนะ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ลูกค้าไปใส่คอนเทนต์ฝั่งนี้ฝั่งขวาแทน นะเออในเรื่องของ silhouette นะภาพนี้ก็ก็ถือว่าโอเคนะแต่ มันอาจจะดูโล้นๆไปหน่อย ลองใส่เส้นสายลองใส่ เอ่อ object อะไรเสริมเข้าไป ภาพนี้ภาพนี้สีสวยนะ สีสวยนะครับแต่ ก็เป็นเป็นฮาโลวีนใช่ไหมก็การใส่ขอบพวกอะไรอาจจะดูยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นะ อย่างเงี้ยถ้าคุณถ้าคุณอยากจะเว้นขอบ ให้มันเป็นสไตล์เดียวกันนะครับ เป็นการวาดที่มันมี มีขอบนอกใช่ไหม นะครับก็ควรจะควรจะทำให้มันเหมือนกันนะ อย่างอันเนี้ยขอบแทบไม่มีเลยนะครับ อันนี้มี แต่อันนี้มันจะดูบางไป มันก็ทำให้ภาพเนี่ยดูแบบมันดูไม่เป็นสไตล์เดียวกันนะครับนี่ก็ควรจะมีด้วยถ้าอย่างนั้นมีขอบขาวๆอย่างนี้มันก็จะดูธรรมดาไปนิดนึงนะ ดูธรรมดาไปหน่อยถ้าคุณจะวาดอะไรที่มันเป็น character ครับ นะเอ่อต้องดูสไตล์ปัจจุบันด้วยว่าเขานิยม character การ์ตูน แบบไหนนะถ้าจะเป็นแนวการ์ตูนเอ่อที่รายละเอียดสูงๆมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นการ์ตูนแนวมินิมอล ที่นิยมตอนนี้มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับต้องศึกษาเรื่องเรื่องสไตล์ ด้วยนะครับดูดูเยอะๆดูเยอะๆนะครับ แล้วก็ลักษณะการวาดเส้นการอะไรพวกนี้มันก็ คือดูออกแหละว่าเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับแนวไฮเทค แต่ว่า ลักษณะของภาพมันมันไม่ดึงดูด ลักษณะการวาดของเส้น เห็นไหม ถ้าจะให้โค้งก็ควรจะโค้งไปเลยครับ นะมันเส้นมันยึกยักยึกยักอ่า เข้าใจว่าอยากให้มันเป็นเส้นโค้งแต่อยากแบบเนี้ยแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันก็อยากไปเนี่ย มันยึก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 เห็นไหมก็ต้องประณีตขึ้นนะสรุปนะครับสรุปพอร์ตนี้เนี่ย สิ่งที่เป็นปัญหานะครับก็คือจำนวนยังน้อยนะไม่ถึงสามร้อยภาพ ลักษณะภาพถ่ายเนี่ยมันเป็นภาพที่ถ่ายเล่น ถ่ายเล่นๆเยอะไปหน่อยมาออกแนว snapshot มันไม่ชัดเจนนะครับในคอนเซปต์ของภาพว่าต้องการให้ลูกค้าเนี่ยเอาภาพไปทำอะไร ลักษณะทางกายภาพของภาพถ่ายลักษณะแสงทุกภาพในพอร์ตครับมันจะดูใกล้เคียงกันหมดเลย มันจะดูกลืนๆไปกันหมด นะครับให้เพิ่มภาพถ่ายที่ถ่ายในสตูดิโอให้เยอะขึ้นภาพที่มันถ่ายในสตูดิโออ่ะมันก็เอาไปใช้ เป็นพวกภาพแบนเนอร์ภาพโฆษณาได้ ง่ายนะครับเพราะด้วยความที่ว่าฉากหลังเนี่ยมันไม่รกใช้ฉากหลังแบบสีเดียวไปเลย นะครับหรือว่าถ้าคุณจะ รักการท่องเที่ยวจริงๆคุณก็ต้องพยายามอย่าให้ฉากหลังมันรก มันจะดูเหมือนกับเป็นภาพ snapshot มากเกินไปนะครับเหมือนถ่ายเล่นนะพยายามทำให้ภาพถ่ายมันมีคอนเซปต์ที่มันเอาไปใช้งานในเชิงธุรกิจได้มากกว่านี้ แม้จะเป็นภาพแนวท่องเที่ยวก็ตามนะภาพท่องเที่ยวมันก็ถ่ายในสตูได้นะนะคุณอาจจะไปยืนสะพายเป้เป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับแล้วก็ถ่ายแล้วก็ฉากหลังเนี่ยเป็นสีสีเดียวไปถ่ายร้านกาแฟอ่ะแทนที่จะไปนั่งร้านกาแฟแล้วก็มันมีเนี่ยมีหน้าต่างมี มี prop ในร้านกาแฟแบบแบบเยอะแยะเนี่ย ก็ ถือแก้วกาแฟก็ได้ครับฉากหลังถ่ายในสตูนึกออกใช่ไหมครับก็เอาไปใช้งานที่เกี่ยวข้องกับคอนเซปต์กาแฟได้ เห็นบอกว่าอยากทำแนว paper cut ใช่ไหม paper cut แนว paper cut เนี่ยความยากของมันอ่ะมันก็จะมีในระดับหนึ่งนะครับวัตถุแต่ละชิ้น จะใส่ gradient นะครับแล้วก็ต้องมีเงาทุกชิ้นเพื่อให้มี เป็นมิติในแต่ละชิ้นที่มันเกิดขึ้นมานะครับก็ต้องดูว่าไหวไหมนะไหวไหมนะครับ ถ้าคุณจะไป ไปฝึกเวกเตอร์นะครับมันก็จะทำให้เวลาการที่คุณส่งภาพถ่ายลดลงไป เยอะนะ ต้องบอกว่าลดลงไปเยอะนะครับการทำเวกเตอร์ขึ้นมาหนึ่งภาพเนี่ย มันไม่ใช่แค่ห้านาทีสิบนาทีจบอาจจะมีแค่บางประเภทที่ใช้เวลาเท่านั้นได้นะแต่อย่างที่คุณบอกอะ paper cut มันใช้เวลาตอนตอนหนึ่งภาพนะครับการที่จะทำให้ภาพเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมา ทำให้มีคุณภาพพอที่ลูกค้าจะเข้ามาซื้อเนี่ยมันก็ต้องมีความซับซ้อนในระดับหนึ่งนะครับสำหรับแนว Paper Cut นะถ้ามันจะไปแย่งในส่วนของเวลาถ่ายภาพของคุณน่ะคุณก็ต้องมาชั่งน้ำหนักดูว่าเออ ตอนนี้คุณอยากจะเน้นอะไรก่อนนะถ้าถามผมผมว่าคุณไปเน้นภาพถ่ายในสตูก่อนน่าจะเห็นผลมากกว่า นะครับระหว่างนั้นคุณก็อาจจะฝึกเวกเตอร์ไปเรื่อยๆ แต่อย่าเพิ่งไปเน้นเวกเตอร์เลยตอนนี้มันใช้เวลานะกว่าคุณจะทำให้มันโอเคเนี่ยถ้าคุณไปเน้นเลยแล้วฝึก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  แล้วก็ไม่สนเรื่องภาพถ่ายเลยอันนี้ไม่ดีนะครับเพราะภาพถ่ายยอดคุณก็จะตกลงเรื่อยๆเพราะคุณไม่มีเวลาไปส่งภาพเวกเตอร์มันแย่งไปหมดก็เน้นภาพถ่ายไปก่อนนะครับแต่เพิ่มอย่างที่ผมบอกนะแล้วก็เรื่อง keyword นะขาดคำสำคัญเยอะมากที่ผมสุ่มดูอ่ะเป็นทุกภาพเลยถ้าคิดไม่ออกให้ เอ ไอ ช่วยคุณอัปโหลดภาพขึ้นไป สั่งให้มัน gen keyword gen title gen description ออกมาได้เลยนะครับแล้วมันแม่นด้วยนะลองดูนะครับผมหวังว่าจะช่วยได้นะครับสำหรับเจ้าของพอร์ตนะแล้วก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ เออพอร์ตนี้มีความใกล้เคียงกับเรา ใน ในบางแง่มุมหรือหรืออาจจะหลายๆมุมก็เอาไปปรับใช้ดูนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ